สวัสดีค่ะ อุ๋มนะคะจาก Home Sweet Home บ้านนี้มีรักค่ะ วันนี้นะคะ อุ๋มมีบ้านใหม่มาแนะนำนะคะ คือหมู่บ้านบุราสิริ วงแหวนอ่อนนุชค่ะ บ้านนี้นะคะอยู่บนพื้นที่ หกสิบหกจุดเก้า ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ตารางเมตรเลยค่ะ เป็นบ้านที่มีขนาด สี่ ห้องนอนนะคะ สาม ห้องน้ำนะคะ มีห้องนอนด้านล่างด้วยนะคะ แล้วก็มีสวนกว้างๆอยู่ด้านข้างบ้านนี้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวอุ๋มพาเข้าไปชมด้านในบ้านกันนะคะ ดูการตกแต่งได้เลยค่ะ เป็นบ้านที่สวยน่ารักมีสไตล์มากเลยค่ะ ไปชมกันค่ะ
ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าเฟอร์นิเจอร์ในบ้านหลังนี้จะมีบางชิ้นที่เจ้าของให้กับผู้ซื้อเลยค่ะ และบางชิ้นที่เจ้าของไม่ได้ให้ไปด้วย เจ้าของแอบกระซิบมาว่าชิ้นไหนที่ทางลูกค้าชอบ เจ้าของสามารถแนะนำแหล่งที่ซื้อให้ได้เลยค่ะ เราไปชมบ้านหลังนี้กันเลยนะคะ ส่วนนี้จะเป็นบริเวณห้องนั่งเล่น พอเข้ามาแล้วจะเห็นได้ว่าเป็นบ้านที่เจ้าของจัดไว้สวย มีสไตล์ พร้อมอยู่มากๆเลยค่ะ ถัดมาจะเป็นโซนรับประทานอาหารที่อยู่ติดกับมุม pantry นะคะ สำหรับจัดเตรียมอาหารหรือจะจัดเป็นมุมชงกาแฟแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ และห้องนี้นะคะจะเป็นห้องอเนกประสงค์ชั้นหนึ่ง ซึ่งสามารถจะทำเป็นห้องนอน ห้องทำงาน หรือห้องผู้สูงอายุได้เช่นกันค่ะ ไปต่อกันที่ชั้นสองเลยนะคะ ขึ้นมาก็จะเจอบริเวณส่วนกลางของชั้นสอง มีขนาดกำลังดีและมีทางออกไปนอกระเบียงได้ด้วยค่ะ ในมุมนี้จะทำเป็นมุมนั่งเล่น หรือจะทำเป็นห้องทำงานเพิ่มเติม จะกั้นเป็นห้องนอน ส่วนขยายก็ได้นะคะ มาต่อกันที่ห้อง Master Bedroom ค่ะ เป็นห้องที่มีขนาดใหญ่ มีระเบียงส่วนตัว พร้อมตู้เสื้อผ้า built-in และห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่สองนะคะ เจ้าของบ้านทำเป็นห้องรับรองแขกเอาไว้ มีขนาดใหญ่กำลังดีเลยค่ะ มีหน้าต่างบานใหญ่ รับลมรับแสงได้ดีเช่นกันค่ะ ส่วนห้องนี้คือห้องนอนที่สามค่ะ ขนาดก็จะพอกันกับห้องนอนที่สองเลยนะคะ และส่วนนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำส่วนรวมใช้สำหรับห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามได้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการชมบ้านในวันนี้นะคะ อุ่มแนะนำเลยค่ะ บ้านสวยตกแต่งพร้อมดีไซน์ดีเยี่ยมเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ รีบติดต่อเข้ามาเลยค่ะที่ ไลน์ แอดเรานะคะ และหากใครชอบคลิปนี้นะคะ อุ่มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Home Sweet Home บ้านนี้มีรักด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่หมู่บ้านบุราสิริอ่อนนุชวงแหวนนะคะค่ะมี
วงแหวนอ่อนนุชไหม
หึเอาเหรอ
ไหมอืม
ที่หมู่บ้านบุราสิรินะคะ วงแหวนอ่อนนุชบางนานะคะ มีบางนาด้วยไหมวะ มีบางนาด้วยไหมวะ หรือวงแหวนอ่อนนุชเฉยๆอ่ะปิดไปเลย
วงแหวนอ่อนนุช แล้ววะปิดไปเลยด้วยโอเคเอาใหม่
ที่หมู่บ้านบุราสิริพัฒนาการ ฉันเป็นอะไรกับบุราสิริวะ
จะไป